สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาลิ้นชักเก็บเงินอยู่นะครับ ลิ้นชักเก็บเงินเนี่ยจริงๆมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายประเภทมากนะครับ แต่เป็นที่นิยมเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะลงท้ายด้วย RJ11 นะครับ วันนี้ผมเอามาโชว์ 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็น MK420 RJ11 350 RJ11 เนี่ยครับผมบางท่านสงสัยว่า RJ11 เนี่ยมันคืออะไรนะครับ RJ11 เนี่ยมันเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อของลิ้นชักตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นี่มันเป็นสายคล้ายๆสายโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะเราไม่สามารถใช้สายโทรศัพท์มาแทนได้นะครับ สายนี้จะติดอยู่กับลิ้นชักเลยนะฮะนี่ เห็นไหมมันถูกติดอยู่ด้านในเลยนะครับ เอาออกไม่ได้นะฮะ นี่ ทุกรุ่นเลยมันจะเป็นลักษณะนี้สาย RJ11 บางมันก็จะมีรุ่นที่เป็น USB เป็นปุ่มกดบ้างนะครับ แต่รุ่นพวกนั้นก็ราคาสูงขึ้นนะครับไอ้ RJ11 เนี่ยอย่างแรกเลยมันถูกนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับถามต่อไปคือ RJ11 มีไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดู RJ11 เนี่ยมันเอาไว้ต่อเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จอย่างย่อเนี่ยแทบทุกรุ่นเลยนะครับ มันจะมีรู RJ11 อยู่ตัวนี้นะครับ มันจะมีช่องเนี้ยติดอยู่ในเครื่องพิมพ์เลย เวลาเราจะใช้งานลิ้นชักเนี่ยเราก็เอาสาย RJ11 ตัวเนี้ยมาเสียบรูนี้นะฮะ ปึ๊บแบบนี้นะครับ เมื่อเสียบแล้วเนี่ยลิ้นชักมันจะเด้งอัตโนมัติได้เมื่อเราทำการพิมพ์ใบเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตตัว MK350 นะครับ ไม่ว่าเราใช้เครื่องพิมพ์ใบเสร็จพิมพ์ออกจาก คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นแบบโทรศัพท์แบบนี้ก็ตามนะครับอันนี้ผมใช้แอปบนโทรศัพท์นะครับ สั่งพิมพ์ ให้ลิ้นชักมันให้เครื่องพิมพ์มันพิมพ์อ่ะ นี่เดี๋ยวคอยดูนะครับ นี่ครับ พอเครื่องพิมพ์มันพิมพ์เนี่ยลิ้นชักมันจะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของไอพอร์ต RJ11 ตัวนี้ มันมีหน้าที่ทำให้ลิ้นชักมันเด้งอัตโนมัตินั่นเองนะครับนี่ พิมพ์ปุ๊บมันก็จะเด้งปั๊บเลยนะครับต่อไปคือก็จะมีบางท่านบอกว่าผมไม่ได้ใช้โปรแกรมไม่มีโปรแกรมอะไรใช้ไม่มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ สามารถใช้ลิ้นชักแบบนี้ได้ไหมตอบว่าได้นะครับ ก็ไม่ซีเรียสอะไรเนี่ย เราสามารถเอามือไปหมุนกุญแจเปิดได้เลยนะครับนี่ ให้ดูนะครับ ทุกรุ่นจะเหมือนกันนะครับ จะมีกุญแจ เนี่ยลิ้นชักจะมีกุญแจ2ดอกก็เป็นดอกสำรองกับดอกจริงนะฮะ เนี่ยเวลาเราเปิดลิ้นชักเนี่ยเราหมุนซ้ายสุดครับ นี่หมุนซ้ายเพื่อเปิดลิ้นชักเลยนะครับนี่ เราก็ไปเลือกมาว่าเราจะเอาไซส์ไหนขนาดเท่าไหร่นะครับ มันจะต่างกันด้านในนิดหน่อยนะนี่เวลาใช้ก็หมุน เวลาเรากลับบ้านเนี่ยแล้วก็หมุนตรงนะครับ เพื่อล็อกปลายมาเลย แล้วก็ดึงกุญแจออกกลับบ้านไปเลยลิ้นชักก็จะไม่สามารถเปิดได้เลยนะครับนี่ ทุกรุ่นนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเปิดจากโปรแกรมเนี่ยให้เราหมุนไปแนวนอนนะครับ อันนี้เป็น step มัน เวลาจะเปิดด้วยมือหมุนซ้ายสุดครับ นี่หมุนซ้ายสุด เวลากลับบ้านดึงแบบนี้ออกนะครับ ใช้ได้ครับ เพราะลิ้นชัก RJ11 เนี่ยไม่แพงนะครับจะถูกกับเพื่อนเลยเห็นไหมใช้ได้หมด หมุนซ้ายเพื่อเปิด เวลาจะกลับบ้านหมุนตรงนะครับ แล้วก็เอากุญแจกลับบ้านใช้ได้นะครับ นี่ใช้ได้เลยก็คือเราซื้อ แบบนี้ไปก่อนได้แล้วในอนาคตเนี่ย เราเผื่อจะมีโปรแกรมมีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จมาใช้เนี่ย ก็เก็บสายไว้ เอาสายเนี่ยผูกติดกับตัวลิ้นชักเก็บเงินไว้นะครับ พอวันนั้นเราก็ค่อยมาเสียบใช้งานได้ก็ไม่เสียหายนะครับ ซื้อไปก่อนได้เลยก็ประมาณนี้ครับ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับลิ้นชักเงินก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ